สวัสดีครับ วันนี้รายการธามม์พาชิมนอกประเทศ วันนี้จะพามาชิมอาหารของคนดัชนะครับ ว่าจะเป็นยังไง นี่ครับชื่อร้านนี้ ไม่รู้อ่านว่ายังไง เดี๋ยวจะไปหาคนอ่านออกมาให้นะครับ ร้านนี้เปิดตอนเย็นอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชิมนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จองไว้ตอน 6:30เมื่อกี้กี่โมงละอีก 10 นาที เดี๋ยวดูรอบๆร้านก่อนที่ว่าเป็นอย่างไรอะถนนสปาสตราอันนี้คือ NH Collection NH City Center นะครับ NH Hotel นะครับ Sproutstraat นี่จริงๆ รู้สึกคุ้นๆอยู่นะ เดินไปอีกนิดนึงก็ถึงร้าน pad thai ที่ บารินสตราละมีอะไรเข้าได้หลายทางเข้าด้านนั้นก็ได้ด้านนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าข้างในจะมีอาหารอะไรบ้าง Hello อันนี้เขาก็จะเป็นร้านแบบนั้นนะโอมแบบเป็นห้องๆนะ เป็นแกลเลอรี่ I'm sorry.
Watch out here, we go higher.
Yep.
I don't know if you need to watch out for your head.
Yeah.
Watch out.
Exactly 2 meter. 2 meter.
You can choose where you like.
I take this one. Thank you. นี่นะครับโต๊ะของเราเหมือนกับบ้านเนาะนะฮะนี่ก็จริงๆก็เป็นบ้านของคนบ้านหลังนี้น่าจะเก่ามากเดี๋ยวต้องไป search ดูนะอ๋อนี่ไงพศที่เขาสร้างบ้าน 1654 โอ้โหโอม อาคารหลังนี้นะครับ บ้านหลังนี้ถูกดัดแปลงทำมาเป็นร้านอาหาร สร้างเมื่อปี 1654 อายุ 367 ปีอ่ะเมนูมาละ เดี๋ยวดูเมนู Thank you.
Can I?
Yes, please.
Good evening. Welcome to Five Pies.
Good evening. Thank you.
It's a wine card if you want to get a bottle. If you want to buy glasses of wine, then you can ask.
อันนี้เป็นเมนูอาหารนะครับ ก็มีอุ้ยนี่น่าสนใจโควิดอ๋อซุปบีทรูทแบบเย็นนี่เหมือนกับที่รัสเซียเลยนะ สมัยที่ผมไปอยู่ที่มอสโกนี่ได้กินซุปแบบเย็นนี้ด้วยเราดูนะครับว่าอาหารของคนดัชที่เขาบอกว่าเป็นร้านแบบ traditional นี่เป็นอะไร บ้านนี้เป็นร้านเก่าๆนะครับ เก่ามากนะครับ อายุ 300 กว่าปีไม่น่าเชื่อเนาะเขาเก็บรักษาไว้ดีมากนะครับ I gonna have five courses for two of us, so we can have a choice of the veal and the fish.
Okay.
That's correct?
You can.
ขอบคุณครับ Yes, grazie.
Prego.
คนนี้เขาเป็นคนอิตาลีนะฮะเมื่อกี้เขาบอกว่าแบบผมบอกว่าผมอยู่ที่นี่เขาถามว่าอยู่ที่ไหนบอกอยู่ที่เดอะไพเขาบอกถ้าอยู่ที่นี่ไม่ต้องกินแล้วก็เลยบอกคุยมาเขาบอกมาจากอิตาลีก็เลยบอกว่าเอ้ยฉันเคยอยู่มอลตาใกล้ๆกับอิตาลีเขาบอกโอ๊ยถ้าอย่างนั้นไม่ต้องไปกิน ไม่ต้องไปลองว่าไวน์ของที่นี่เห็นไหมคนอิตาเลียนเขาก็ชอบไวน์เขาเนาะก็เลยอ่ะโอเค ตามคำแนะนำ Chardonnay นะครับเป็น Italian white wine เดี๋ยวมาดูซิว่ามันจะเข้ากันไหมกับอาหาร
The sea bass was for you, right?
For me, yeah. It's okay, we just for fun. We helping you to promoting your restaurant that people coming, they will see that, oh, I will come to Amsterdam, I will come to visit this restaurant.
Yeah.
We help each other.
Video, yeah, of course.
I'm not a YouTuber, I'm just make it for fun.
No.
<laughs>
Yeah, we are. You are colleagues, better than a YouTuber. <laughs>
ขนมปังนะฮะ อันนี้เป็น hard bread นะฮะ ไม่ใช่ soft bread ไม่ใช่ soft roll ก็มีของกินเล่นด้วย ขนมปังเวลาทำมันต้องใช้ เป็นตัวเร่งเนาะ
เป็นไง impress ไหม
สวยดีครับ เหมือนย้อนยุคกลับไปเมื่อ300กว่าปีที่แล้ว
นะ
อันนี้ก็เป็น อาหารจานแรกนะครับ เป็น starter นะครับ เดี๋ยวนี่ มีแมชเมลโล่ตัวนี้แดงๆนะฮะ แล้วก็มีกุ้งนะครับเดี๋ยวดูซิว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร ผมจะไม่ใส่อะไรเลย มัน อร่อย มีแค่เกลือ กับพริกไทยนิดหน่อย แล้วก็มีผักต่างๆ This is the cold soup.
Ice cold soup from red beetroot. Oh,
Ice cold. No problem for it. This one. Perfecto.
I'm left because I'm left hand.
Gracias.
I'm so sorry, man.
<laughs> Luckily you not put it on his face.
<laughs> No, never. That's never.
<laughs> Gracias. อันนี้เป็นซุป เย็นนะครับ เป็นซุปแบบเย็นอ่ะ นี่ดูสิเป็นอย่างไร อร่อยมากบีทรูท
เป็นไงบ้าง
ด้วยความรู้สึกแบบเป็นธรรมชาติ ไม่มีการเจือปนอะไรเลย มีเกลือนิดๆพริกไทยนิดนึง มันไม่หวานครับ มันจะออกหวานนิดๆนะฮะเพราะว่าบีทรูทปกติมันจะหวานอยู่แล้ว เพราะเป็นพืชเป็นหัวเป็นผัก อร่อยมากครับ
ซุปเย็นทำมาจากอะไรบ้าง
ซุปเย็นนี่มาจากบีทรูทครับ เอาบีทรูทไปต้ม ต้ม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 แล้วก็ ปั่น จะเป็นน้ำเข้มข้น ครีมนิดนึง นะครับแต่อันนี้ไม่มาก แล้วปรุงรสด้วยเกลือพริกไทย นิดหน่อย แล้วก็มีบีทรูทต้มๆเนี่ยฮะหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆเนี่ย มีแอปเปิล หวานฮะ
เปรี้ยวๆหวานๆใช่ไหม
ไม่เปรี้ยวครับ หวานปะแล่มปะแล่ม รสชาติดีมาก รสชาติสะอาด clean นะฮะ จริงๆแล้วบีทรูทนี่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากเลย ผมชอบมาก ต้มกินเฉยๆก็ได้ฮะ เดี๋ยวเราลอง
On the grill and then on the skin. This is your veal made on the barbecue with carrots and potatoes.
Right? This is veal.
Yes.
อันนี้เป็นปลาซีบาสนะครับ อันนี้เขาย่างพริกไทยเกลือแล้วก็ย่างทั้งหนังด้วย เดี๋ยวจะลองชิมดูสิ จะแบบ love at first bite ไหม ผมว่า เราจะต้อง ใส่เกลือเพิ่มนิดนึง ส่วนอีกจานนั้นเป็นวีลนะครับ
เนื้อไก่ใช่ไหม
ไม่ใช่ <laughs>
เนื้อหมูเหรอ
ไม่ใช่
เนื้ออะไรอะ
เนื้อวีล
เนื้อวิวคืออะไร
เดี๋ยวจะบอกไปกินก่อน
<laughs>
แล้วจริงก็เป็นปลาย่างนะครับ ปลาย่างที่ ปลาซีบาสน่าจะประมาณ200กรัม ย่างด้วยเกลือและพริกไทยผมเป็นคนไม่ชอบหนังผมจะเอาหนังออก ไม่ชอบผมจะกินแต่เนื้อมัน มีซอสมาด้วยซอสก็เป็นซอสปลานี่แหละครับ
รสชาติเป็นไง
จริงๆอยู่ที่ปลานะ ปลาสด ไม่มีรสชาติอะไรมากเกลือพริกไทย แต่ปลานี่สดมาก อันนี้เป็นชีส plate นะครับ
หั่นไป
ทำจาก fig นะฮะ แล้วก็มี goat cheese นะฮะ แล้วก็มี camembert แล้วก็มี อันนี้เป็นชีสอะไรลืมไปละ อันนี้เป็น Holland cheese ก็ปกติก็กินนี่แหละครับง่ายๆ ไม่มีพิธีรีตองอะไรมากมาย ก็ กินยังไงก็กินก่อน เดี๋ยวผมจะลองกินนี้ก่อนดีกว่า เพราะว่านี่น่าจะโอเคนะ ลูก fig นี่ของโปรดผมเลย
<laughs>
You will love it. อร่อยครับ อ่ะ มากินกัน มาลองอันสุดท้าย ดูซิว่าเป็นซอเบต์อะไร นี่ซอเบต์ดีกว่า Tangerine sorbet เป็น ส้ม
ต้องโรยเกลืออีกไหม
Fresh cream แล้วก็ strawberries
รสชาติเป็นยังไงฮะ
ผมต้องชิมเพราะว่า เปรี้ยวนิดๆหวานหน่อยๆ
เหมือนไอศกรีมทั่วไปไหม
น้องเป็นซอเบต์ อ่ะ บอกแอปไปสิ
โอเค
อร่อยแล้วเจอกันครับ ครับผมธามม์พาชิมเทปนี้จบด้วยความแบบจุกอิ่มมาก 1 2 3 4 5 vlieg นี่แปลว่าปีกนะเขาบอกเมื่อกี้ปีกก็คือบินนี่1 2 3 4 5แมลง5ตัวร้านนี้เป็นร้านที่เสิร์ฟอาหารแบบ traditional แบบอาหารแบบ ดั้งเดิมของคนที่นี่นะครับของคนดัชก็เราทาน5คอร์สนะครับก็โอ้โหอิ่มมากนะครับก็ เดี๋ยวโอกาสหน้าคลิปต่อไปเราจะไปทาน ที่นอกเนเธอร์แลนด์ดีกว่าไปที่ไหนดีเบลเยียมเนาะเดี๋ยวเราไปดูที่ หอยแมลงภู่อบซอส white wine ว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเจอกันครับทริปนี้ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ